สรุปดราม่าร้อน นางงามรุ่นพี่ มาริยา ออกโรงเตือน แอนชิลี ผิดที่ผิดเวลา มีประเด็นออกมากันอย่างต่อเนื่องสำหรับแอนชิลี สกอตเคมิส มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2021 ที่ล่าสุดถูกนางงามรุ่นพี่ มาริยาภูลเลิศลาภจากเวทีเดียวกันโผล่คอมเมนต์เตือนกลาง Instagram จนกลายเป็นประเด็นร้อนแรงอยู่ในขณะนี้ โดยดราม่าในครั้งนี้เริ่มจากสาวแอนชิลีโพสต์อวดลุคล่าสุดในกองประกวด ซึ่งเธอนั้นมาในชุดเสื้อปาดไหล่สีม่วง พร้อมกระโปรงสีน้ำตาล กระเป๋าคัดลายหนังจระเข้ ซึ่งทำเอานางงามรุ่นพี่ถึงกับทนไม่ไหว เพราะเธอกำลังเดินหน้ารณรงค์เรื่องการอนุรักษ์สัตว์ และสิ่งแวดล้อม โดยการเข้าไปคอมเมนต์ใต้รูปภาพดังกล่าวเป็นภาษาอังกฤษที่แปลได้ว่า ยังเป็นแฟนคลับน้องเหมือนเดิม กับการได้เห็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากสัตว์ ก็ทำเอาใจสลาย มันคือการทรมาน ความตาย และเป็นหนึ่งในหลาย ๆ เหตุผลของการทำลายป่าอเมซอน นี่ปี 2021 แล้ว ใช้จริยธรรมและทางเลือกอื่นที่ยั่งยืนกว่านี้ในอุตสาหกรรมแฟชั่น ซึ่งแน่นอนว่าคอมเมนต์ดังกล่าวทำเอาวงการนางงามกันสั่นสะเทือน และแฟนนางงามต่างเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันล้นหลาม หลายคนก็เข้าใจความหมายที่มาริยาต้องการจะสื่อ แต่ส่วนใหญ่ก็มองว่าการคอมเมนต์ดังกล่าวผิดที่และผิดเวลา จากนั้นน้ำเพชรทียาภา Miss Universe Thailand 2014 รุ่นพี่นางงามอีกราย ก็ได้ออกมาโพสต์แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องดังกล่าว ว่าตนนั้นไม่เห็นด้วยกับการกระทำของมาริยาอย่างมาก เธอนั้นมองว่าไม่ควรตั้งดราม่าในเวลานี้ ผ่านมานั้นมาริยาก็เคยยืนอยู่ในจุดที่แอนทำอยู่ เพราะนางงามก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเอง ทั้งตอบแทนสปอนเซอร์และแข่งขัน และเธอยังต่อท้ายด้วยว่า ให้อีกฝ่ายไปสวีทกับแฟนก่อน หลังจากที่ประกวดเสร็จค่อยมาคอมเมนต์ก็ได้ แฟนนางงามหลายคนเริ่มขุดรูปเก่าๆของมาริยา ที่เธอเคยใส่เสื้อขนสัตว์ และถือกระเป๋าหนังสัตว์มาแชร์ในโลกโซเชียลเช่นกัน และเจ้าของแบรนด์กระเป๋าใบที่แอนชิลีถือนั้น ได้ออกมาชี้แจงทันที หลังมีดราม่าเกิดขึ้นว่ากระเป๋าใบนี้ทำจากหนังที่ได้จากฟาร์มเลี้ยงเพาะพันธุ์เพื่อการค้า ได้รับอนุญาตจากราชการอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แต่ล่าสุดนั้น มาริยาได้ออกมาชี้แจงบน Instagram ส่วนตัวว่าไม่ได้มีเจตนาร้าย ทักหาน้องส่วนตัวแล้ว แต่ที่คอมเมนต์เพียงเพื่อต้องการประชาสัมพันธ์เพียงเท่านั้น สำหรับวันนี้ก่อนจากกันไป ก็ขออวยพรให้น้องแอนชิลี ผ่านดราม่าครั้งนี้ไปให้ได้ และคว้ามง3กลับมาให้ประเทศไทย